ถูกทักรัวๆไอดอลคนนี้หน้าคล้ายนุ่นวรนุชนึกว่าแฝดที่พลัดพราก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกพูดถึง หรือถูกทักสำหรับนางเอกหน้าหวานนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี บ่อยครั้งจะถูกแฟนๆ มักจะนำภาพของเธอไปเปรียบเทียบกับไอดอลสาวแดนกิมจิ อย่างไอรีนวง Red Velvet ว่าทั้งคู่มีใบหน้าที่คล้ายคลึงกันมากๆ มองแวบแรกบอกว่าพี่น้องที่พลัดพรากก็เชื่อ งานนี้สาวนุ่นหลังรู้ว่ามีกระแสนี้เกิดขึ้น เธอก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า มีน้องๆแท็กรูปมาหาเหมือนกัน ซึ่งก็ขอขอบคุณด้วยพร้อมโปรยเสน่ห์ทิ้งท้ายด้วยความน่ารักว่า ถ้าเป็นแฟนคลับของไอรีนก็เป็นแฟนคลับของพี่นุ่นด้วยแล้วกันนะคะ งานนี้แฟนๆถูกใจรักทั้งสองสาวเพิ่มขึ้นเยอะเลยละค่ะ เอาเป็นว่าจะเหมือนกันขนาดไหนเราได้รวบรวมมาแล้วไปชมกันเลย